มีหลายคนนะครับเขาดูข่าวว่าตอนนี้คนตื่นธรรมป่วยนะฮะรักษาตัวอยู่เขาเป็นเพราะกรรมอะไรหรือเปล่าอาจารย์แล้วเป็นเพราะเขาเที่ยวไปด่าคนหรือเปล่านะต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเพราะกรรมแน่นอนนะครับอาจารย์กรรมที่เขาไปด่าคนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นเพราะกรรมที่เขาหักโหมนะอาจจะทำงานหนักเขาพักผ่อนไม่พอมีภารกิจนู่นนี่ต้องไลฟ์ขายของอะไรต่างๆนานาร่างกายสังขารก็อาจจะไม่ไหวนะครับแต่ อีกกรรมหนึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ต้องมาเชื่อผมผมไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่กรรมอันเนี้ยมนุษย์หลายคนเนี่ยมีข้ออ้างเยอะ กรรมที่ให้สัจจะแล้วไม่รักษาสัจจะ เขาบอกว่าถ้าเขาตรงนี้ละเขาจะบวชแต่เขาก็ยังไม่บวชอาจารย์เขาไม่ได้ปฏิเสธนะเขาบอกว่าตอนเนี้ยมันมีการฟ้องร้องมีคดีต่างๆเขามีภารกิจต่างๆก็เลยจะยังไม่บวชยังไม่บวชไม่ได้แปลว่าไม่บวชนะคะอาจารย์ใช่ ยังไม่บวชไม่ได้แปลว่าไม่บวช แต่ เวลาคุณให้สัจจะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านไม่มีข้ออ้าง ดังนั้นเมื่อคุณตั้งสัจจะ แล้วคุณจะตั้งในใจจะไปจุดธูปหรืออะไรก็ตาม มันมีเหตุปัจจัยอยู่ๆคุณมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมามันต้องมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่สนับสนุนอยากให้คุณได้บวชก็ได้ แต่เมื่อคุณสำเร็จแล้วคุณก็หาข้ออ้าง ว่า มันติดภารกิจบ้างคนนู้นฟ้องร้องคนนี้มีคดีอะไรต่างๆนะนั่นเป็นข้ออ้างของมนุษย์ เป็นข้ออ้างทางโลกไม่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาที่เขาอาจจะสนับสนุนคุณอยู่ องค์พ่อพญานาคาธิบดีองค์นะฮะที่ผมศรัทธาเนี่ยท่านชอบบอกว่ามนุษย์เนี่ยไม่มีสัจจะ มนุษย์ไม่มีสัจจะและไม่เคยมีสัจจะเลย ดังนั้นเนี่ย ทำไมมันถึงมีสัจจะบารมีที่อยู่ในบารมี10ชาติ10ทัศอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย เวลาคุณตั้งจิตคุณอธิษฐานคุณอยากให้สำเร็จทันทีสำเร็จไวๆใช่ไหมแต่เมื่อคุณสำเร็จ คุณจะมีข้ออ้างมนุษย์จะมีเหตุปัจจัยต่างๆนานาที่เป็นข้ออ้างเพื่อซื้อเวลาไปเรื่อยๆเวลาคุณอยากจะได้แทบจะตอนนี้วินาทีนี้หลังปักธูปหลังอธิษฐานจบขอให้สำเร็จสมปรารถนาทันที แต่พอสำเร็จปุ๊บ ตอนนี้ยังไม่พร้อมตอนนี้ยังไม่สะดวกตอนนี้ยังไม่ว่างตอนนี้ลูกเมียยังนู่นนี่โอ้ยสารพัดที่จะมีข้ออ้างมนุษย์เนี่ยข้ออ้างมันเยอะ ดังนั้นที่ผมมาดูกรรมให้ฟรีก็เพราะผมรักษาสัจจะ ถามทำไมจะต้องมานั่งเปิดแอร์ทำไมจะต้องมานั่งเหนื่อยทำไมจะต้องมานั่งรอ ก็เพราะสัจจะที่ให้ไว้แต่เมื่อทำภารกิจถึงสิ่งใดจบ เราทำแล้วมันมีภารกิจอื่นเสร็จเรียบร้อยเราก็ไม่ทำก็ถือว่าเรารักษาสัจจะ อย่าเชื่อผมถ้ารักษาทางโลกแล้วทางวิทยาศาสตร์แล้วไม่หายโดยที่ไม่รู้สาเหตุ คุณก็ลองไปพิจารณาตรงนี้ดูแต่ถ้ารักษาทางวิทยาศาสตร์แล้วหาย ก็ ดีไปถามว่าทำไมอาจารย์ต้องมา พูดเรื่องคนตื่นธรรมเพราะคนตื่นธรรมมีคุณประโยชน์ต่อพุทธศาสนา เขาคอยช่วยเผยแผ่พุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ดี ดังนั้น ผมถึงต้องมาบอกว่าเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้เป็นแบบนี้ได้บ้างเหตุปัจจัย ที่คนตื่นธรรมชอบพูดนะเป็นไปตามเหตุปัจจัยใช่เป็นไปตามเหตุปัจจัยแล้วปัจจัยอะไรล่ะสังขารร่างกาย โอเค ถ้ารู้จักว่าตรงไหนไม่สบายก็รักษากินยาแต่ถ้ามันไม่หายล่ะ ทำไมมันปวดตรงนั้นล่ะ ทำไมมันปวดตรงหัวล่ะเพราะว่าการคิดตั้งจิตอธิษฐาน มันเกิดจากอะไร มโนกรรม มโนกรรมก่อน อะไรก่อนมโนกรรมเสร็จ วจีกรรมกายกรรมดังนั้นในจำนวน3อย่างนี้ พระพุทธเจ้า สนใจว่ามโนกรรมสำคัญที่สุด ถ้าไม่คิด มันจะไม่ทำ มันจะไม่พูด ดังนั้นมันเลยเกิดอาการที่ตรงหัวแค่นั้นเอง ไม่ต้องเชื่อผม ใครที่เป็นแฟนคลับคนตื่นธรรมลองไปบอกให้เขาดูให้คนที่เขาอยู่ในทีมงานของเขาดูแล้วกันว่าถ้ารักษาไม่หายด้วยทางโลกเนี่ยลองไปพิจารณาเรื่องนี้ไหมแค่นั้นเอง ถามว่าอาจารย์มีวิธีไหมผมไม่กล้าที่จะไปแนะนำหรอกครับเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เป็นทางวิทยาศาสตร์มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลดังนั้นแม้ผมรู้ผมก็แนะนำไม่ได้ผมก็ไม่แนะนำเพราะว่ามันเป็นเหตุปัจจัยที่เขาต้องเจอเท่านั้นเอง ก็ถามว่าอาจารย์แล้วดูกรรมเนี่ยมันช่วยจริงเหรอคะอาจารย์ การกระทำคือกรรมที่เราทำ เรามาฟังแล้วเรารู้ว่าเราผิดจริงหรือไม่จริงเราไปแก้เพราะการแก้กรรมคือแก้พฤติกรรมที่เราเคยทำชั่วทำไม่ดีในอดีตชาติแล้วเราแก้และสำนึกผิดแต่ถ้าเราไม่รู้เหตุปัจจัยเห็นไหมเหตุปัจจัย ที่เราเคยทำผิดในอดีตชาติแล้วปัจจุบันเราจะสำนึกผิดได้อย่างไร มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ถ้าความเชื่อนั้นมันก่อเกิดให้ประโยชน์แก่ตัวเรามันควรจะเชื่อหรือเปล่าคิดเอาเองแต่ถ้าความเชื่อนั้น มันเกิดความงมงายอันนี้สิอย่าไปเชื่อการไปดูวันดูฤกษ์ดูยามทำพิธีจุดธงจุดเทียนมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ถ้าคุณยังไม่จุดแสงสว่างในตัวคุณในใจคุณให้มันเกิดปัญญา แล้วมันจะมีปัญญาไปแก้ปัญหาชีวิตได้อย่างไรแล้วมันจะมีความสว่างในปัญญาชี้นำทางชีวิตคุณได้ยังไงในเมื่อจิตใจปัญญาคุณมันมืดบอด ดังนั้นการจุดเทียนมันไม่ใช่ไปจ้างเขาจุดแล้วสวดสวดหวดหาเหวอะไรไม่รู้แล้วก็เอาเงินให้เขาเขาหากินตรงนั้นแล้วจะบอกว่าดวงเราจะดีขึ้นการจุดเทียน มันเป็นกุศโลบายให้คุณนั้นจุดแสงสว่างในตัวคุณนั่นคือปัญญาโดยการนั่งสมาธิกรรมฐานนั่งสมาธิแล้วให้จิตมันนิ่งเมื่อนิ่งให้พิจารณาปัญหาที่มันเกิดอยู่ในตัวปัญหานี้มันเกิดเพราะอะไรเป็นเพราะเราคิดชั่วทำชั่ว หรือพูดชั่วหรือเปล่า เพราะความผิดพลาดอะไรที่ทำให้เราต้องรับผลกรรมนี้เมื่อเราสำนึกผิด เราก็เปลี่ยนพฤติกรรมแต่ถ้าเรายังไม่รู้กรรม เรายังไม่สำนึกกรรม มันไม่มีโอกาสที่จะมี mindset ให้ชีวิตมันเปลี่ยนแปลง ลองให้เอาคนที่ชีวิตลำบากยากจนลองให้เขาไปทำงานเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ บอกได้เลยไม่กี่เดือนบริษัทล้มละลาย ในเมื่อเราบอกว่าเอาเขาไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆใช่เราเอาเขาไปเป็นประธานบริษัทเลย ให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆทุกอย่างเลยมีเลขามี ผู้ช่วยเก่งๆเลย ลองเอาเขาไปอยู่ไปทำ รับรองบริษัทเจ๊งเห็นอะไรไหมเพราะ mindset ที่อยู่ในตัวคนแต่ละคนมันคือกรรมกำหนดกรรมจากอดีตชาติมันกำหนดกรรมปัจจุบันเพื่อสร้างกรรมใหม่ในอนาคต แต่ถ้าคุณยังไม่รู้กรรมในอดีตชาติคุณก็อาจจะทำกรรมที่คุณเคยทำพลาดในปัจจุบันเพื่อจะต่อเนื่องไปในอนาคตให้รับผลกรรมอย่างนี้ไปเรื่อยๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยากดูกรรมฟรีก็บอกแล้วว่า อะไรนะอาจารย์ณรเสฏฐ์ พญานาคาธิบดีพงศ์นะใน Facebook นั่นเองนะครับส่วนใครอยากจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ผมนะก็มีเนี่ยการไม้หอมนะเป็นใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงด้วยนะครับแล้วก็ ถวายแทนดอกไม้สดหอมนานไม่เหี่ยวเฉาแถมมีพลอยมงคลอยู่ในนี้ด้วยเอาไว้เวลาหมดแล้วก็ไปใส่ในหลอดตะกรุดนะคำอธิษฐานเนี่ยวางเสร็จก็อธิษฐานก็ขอให้ลูกขอถวายเครื่องหอมดอกไม้แก่เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยนะครับ ชุดหนึ่ง450 บาทโอ้โห100 ml โคตรคุ้มพรีเมียมขอบคุณครับ